เอาละฮะขอกราบสีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์พนตบผมก็คือนะ วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟตัวเองนะผมโอเคนะฮะเป็นเซิร์ฟมาแนว WarZ ครับผมโอเคครับผม นี่คืออ่ะมึงเลยปึ๊บอันนี้คืออะไร เอ้ยมึงทุกคนสงสัยว่าผมไม่ลงคลิปผมทำเซิร์ฟอยู่นะฮะนี่เซิร์ฟผมเองนะผมโอเคฮะเข้าเล่นกันได้ครับผม FC ผมเข้าเล่นกันได้นะ ของฟรีตรงไปแล้วครับผม ก็ฟังไปเลยมันเป็นเกาะผมเขียนผิดนะฮะ นี่เป็นอาหารนะผมนี่ผัดวัสุดนะอันนี้คือปืนนะยับแผกผมทำเองนะฮะผมยังไม่ได้เอาลงเซิร์ฟนะผม ขอโทษนะผม โอเคนะนี่ก็คือกล่องนะกล่องสุ่มอ่ะค่อยใครเข้ามาค่อยเปิดเอานะผม เนี่ยฮะ อันนี้คือเซตพวกเซตของพวกนี้ ได้หมดนะผมเติมได้เซิร์ฟนี้อุดหนุนเซิร์ฟผมได้นะ FC ผมอุดหนุนกันนะขอร้องแล้วนะ เปิดมาสัก2 วันแล้ว มีคนเติมอัพไปทัวเอง ที่ได้1,500ทำ ไม่ได้มีคนเติมนะ <laughs> แต่ยังไม่สนใจเลยครับนี่คือกฎนะเข้ามาอ่านกันได้ผม กฎของเซิร์ฟนะ เซิร์ฟไม่ชื่อ MC หมูนะ ห้ามด่ากันจับ ห้ามด่ากันหาก จับ1-1กันทันที คืออะไรวะ <laughs> ช่างแม่งครับผมแก้เองอะ แต่ห้ามโปพบเห็นแกแอดมินนะผม อย่าโลกสวยอะ ห้ามด่าแอดมินด่าได้แต่อย่าแรงนะผม ห้ามความของแอดมินพบเจอครับแบนทันทีนะครับผม อันนี้คือบ้านกล่องนะอย่าสนใจไปเลย <laughs> มากล่องโง่ๆกล่องหนึ่งครับผมนี่ก็คือป้ายวาร์ปนะไอ้เซิร์ฟใน WarZ ใช่ไหมจะดูว่าป้ายวาร์ป GTA ปุ๊บกดใส่แบบ GTA โอ้โหหรูแล้วครับ เซิร์ฟผมไม่มีคนเล่นเลย <laughs> โอ้โห มันเคยมีแหละแต่มันไม่มีละ อ่ะ ปืนผมเอาทำปืนให้นะ โอเคปืนให้นะครับผม เฮ้ย คือ โอเคครับผม รีวิว เฮ้ย เพชรเน่ VS เซิร์ฟกูไม่ทำเรากลับด้านนะติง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 โอเคครับผม มันก็ไม่มีอะไรมากนะมีกล่องแรผมพาไปดูกล่องแรนะที่เดียวนะเดี๋ยวไอ้เกตสร้างมัน กล่องแรเดี๋ยวผมพาไปดู กล่องแรเซิร์ฟผมหายากมากผมบอกเลย บอกตรง เฮ้ยตรงนี้แหละกล่องแรมาเปิดได้ ใน AWB เป็นเลยนะมึง มา เอ้ผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอันที่ทำเพื่ออะไรไม่รู้ครับผม อยากให้คนเล่นผมเยอะนะ เซิร์ฟ MC หมูนะหมูสัตว์นะผมโอเคฮะหมูคนมาคันเล่นแกครับผม นี่แหละครับ บาย จุ๊บ